พบวัตถุคล้ายระเบิดวางอยู่บนตู้ ATM หน้า ซี เจ สาขายางชุมค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า พันตำรวจเอกพรชัยอริยานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก พันตำรวจตรีณฐกิจยอดแก้ว สวสสสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทประทวนศรีสุข รองสวกกสสภูธรจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเพชรบุรี ร่วมตรวจสอบบริเวณตู้ ATM ซึ่งติดตั้งอยู่ที่หน้า ซี เจ สาขาบ้านยางชุมหมู่ หก ตำบลกัดหลวง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ภายหลังได้รับแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดขนาดฝ่ามือ ผูกติดกับโทรศัพท์มือถือสภาพเก่าวางอยู่ สร้างความตื่นตระหนกต่อผู้อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ได้ดำเนินการเก็บกู้พร้อมตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าเป็นระเบิดของจริง ซึ่งประกอบขึ้นมาเอง แต่ไม่มีส่วนประกอบของดินปืน เบื้องต้นนำเก็บรักษาไว้เป็นวัตถุพยานที่สถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก พันตำรวจเอกพรชัยอริยานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวกเผยว่า ปกติได้รับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันปราบปราม และชุดสายตรวจรถยนต์ ออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบป้องกันการก่อเหตุอาชญากรรมอยู่เป็นประจำ นอกจากนั้นได้เปิดช่องทางการแจ้งเหตุ ข้อมูลเบาะแสเหตุขอความช่วยเหลือศูนย์รับแจ้งเหตุตามหมายเลข ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หก หก สี่ สอง ซึ่งเป็นหมายเลขของสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก ซึ่งในกรณีพบวัตถุระเบิดต้องสงสัยคล้ายวัตถุระเบิดในครั้งนี้ก็เช่นกัน หลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีแล้ว ได้เร่งรีบประสานงานกับ อี โอ ดี เข้าดำเนินการทันที เนื่องจากเกรงว่าหากล่าช้า ประชาชนอาจจะได้รับอันตราย เบื้องต้นตนได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามรัศมีโดยรอบที่ติดตั้งตู้ ATM ควบคู่กับการทำงานของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ที่กำลังตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง คาดว่าน่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุอีกในไม่ช้า